หมูปิ้งเจ้า เจ้าเนี่ย บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยังเนาะ หมูก็คือ สมศรีหมักไว้หลายวันแล้วเนาะ แล้วก็เอาไปแจ่แข็งไว้เจ้า เอากระดาษไขอะรองไว้เป๋นชั้นๆ นะคะ ถึงเวลาเราจะปิ้งเราก็เอาออกมาเลยเจ้า วิธีถนอมอาหารของคนต่างประเทศเนาะ เฮาก็ไปแจ่แข็งไว้ วันไหนสมศรีไปทำงานต๋อนเจ๊าอะเนาะ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ หมักไว้แล้วก็เอาไปแจ่แข็งไว้เจ้า เห็นไหม เอากระดาษไขรองไว้ มันจะได้เอาออกจากกั๋นง่าย มันจะได้ไม่ติดกั๋น อันนี้เอาไปย่างในเตาอบไร้น้ำมันนะคะ ไฟ 200 องศา ประมาณฝั่งละ 6 นาที 6 หรือ 7 นาที แล้วแต่ความหนาความบางของหมูนะคะ ไปกิ๋นข้าวกั๋นเจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่เช้าเลย เมื่อวานนี้ไม่ได้กิ๋นข้าวนะคะ ตอนนี้ประมาณตี 4 เกิ่ง <laughs> อีสมศรี เออ ตี 4 เกิ่งแต๊หรอ มันเจ๊าอยู่ลูก <laughs> ข้าวเหนียวสมศรีเวฟเอานะเจ้า เดี๋ยวสูตรเวฟข้าวเหนียว เปิ้นฮ้องหยัง สมศรีปักคลิปหื้อใต้คลิปนะเจ้า วิธีทำข้าวเหนียว กดเข้าไปดูเองนะ เวฟเอาค่ะ เราไม่นึ่ง เพราะว่ามันน้อยเดียว จะนึ่งแล้วมันจะแดงเนี่ย น้ำจิ้มแจ่วใส่มะขามนะคะ มะขามเปียก น้ำตาล ชูรส น้ำป๋า พริกป่นเจ้า ถ้ากิ๋นแต่หมูมันก็เลี่ยนเจ้าก็ เฮาก็จะมากิ๋นกับน้ำพริกนะคะ สาวๆ น้ำพริกแมงดามีขายนะเจ้า ใครสนใจทักข้อความได้เลย ถ้าเป๋นบ้านเฮาก็แวะซื้อกลางตางอะเนาะ <laughs> อร่อย ทำเองหมักเอง แจ่แข็งไว้อะ ใผมีลูกเล็กเด็กแดงก็ทำได้นะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ถึงเวลาต๋อนเจ๊ามาเฮาก็เอามาปิ้ง วันไหนอยู่บ้านว่างๆ ตอนกลางคืนก่อนจะนอนก็เอาออกมาเจ้า พรุ่งนี้จะกิ๋นหมูปิ้งอย่างนี้เนาะ เฮาก็เอาออกจากช่องแข็งมา มาไว้ต๋อนเจ๊ามาก็ปิ้งได้เลย ใส่ตู้อบแบบไร้น้ำมันเจ้า ไฟ 200 องศา ประมาณ 10 นาที กลับด้าน แล้วแต่เฮาชอบ เฮาชอบไหม้ เฮาชอบบ่ไหม้อย่างไร เฮาชอบแห้มหรือว่าบ่แห้มอย่างเงี้ยนะเจ้า ประมาณนี้ก็ปะ ตัวแบบเนี้ย 6 นาที กลับด้านแหม 5 นาที 11 นาทีเจ้า มันก็อยู่ตี้ความหนาความบางของหมูตี้เฮาทำตวยนะ ความหนาความบางของหมูตี้เฮาหั่น ว่าเฮาจะหั่นบาง หั่นหนา กิ๋นตวยอู้ตวยสุมาเต๊อะเจ้า ขอโทษตี้เสียมารยาท บางคนบอกสมศรีทำกับข้าวยังบ่ใส่ถุงมือ ใจ๊มือ ป้อกับแม่ก็ใจ๊มือมาตั้งแต่น้อยแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ทำหื้อใผกิ๋นนอกจากคนในบ้าน ทำหื้อสามีกิ๋นคนเดียว เอาจริงๆ ชีวิตจริงในบ้านเฮาเปิ้นก็บ่ใส่อยู่แล้วถุงมือเนาะ มีแต่เวลา อะหยังก่อเนี่ย เวลาออกคลิป เวลาถ่ายคลิปใด บางคนมันก็จะเป๋นจะอั้น ชีวิตจริงมันมีอยู่แล้วล่ะ น้อยคนจะใส่ถุงมือทำกับข้าวอะ ร้านอาหารบางตี้ใหญ่ๆ น่ะ ยังบ่ค่อยใส่เลย ก๋านใส่ถุงมือบางคนกึ๊ดว่ามันสะอาด แต่บางทีสมศรีก็กึ๊ดว่ามันสกปรก บางคนใส่ถุงมือ จับเงิน ใส่ในกระป๋องดีกว่า ทอนเงิน แล้วก็เอามือนั่นแหละ มาซาว มาทำกับข้าวต่อ คนใส่ถุงมือนะ ความคิดของสมศรี มันอยากหื้อมือเปื้อน แล้วก็หื้อคนดูอะ ดูว่ามันดูดี จริงๆ แล้วมันบ่ดี ความคิดของสมศรี อันนี้ความคิดส่วนตั๋วนะเจ้า บางคนจับผ้าขี้ริ้ว มาเจ็ดหั้นเจ็ดนี่ แล้วก็มาจับกับข้าว อันนี้คือความคิดส่วนตั๋วนะคะ แล้วแต่ แต่ว่ามันก็บ่ใจ้เป๋นทุกคนเนาะ บางคนมันก็จะเปลี่ยนถุงมือตลอด แต่บางคนก็บ่เปลี่ยนเหียเลย ใส่อยู่กู้เดียวแหละ จับเงิน จับทอง จับผ้าขี้ริ้ว อันนี้อู้หื้อฟังเลยเจ้า แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน แล้วแต่ก๋านมองเนาะ ก๋านมองของแต่ละคน สมัย 40 ปี๋หรือ 30 ปี๋ตี้แล้วเนาะ 20 ปี๋ตี้แล้ว 20 ปี๋ตี้แล้ว ก็ไม่มีใครใส่ถุงมือทำกับข้าว มีแต่สมัยนี้แหละ โซเชียลมันรุนแรงไง ใจ้ก่อ มันก็เลยบางคนใส่ถุงมือ สมศรีเห็นแล้ว ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ อู้นักแล้ววันเนี้ย ขอโทษนะ อู้ตวยกิ๋นตวย ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า